สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำแจกันใบตองอีกหนึ่งแบบค่ะ ฉีกใบตองกว้าง1นิ้ว ยาว7นิ้วครึ่งค่ะ เจียนตัดให้เท่ากันทั้งหัวท้ายนะคะ วิธีพับเอาด้านนวลเข้าหาตัวค่ะ ตรงนี้เป็นริมใบตอง เป็นด้านที่นิ่มค่ะ เผื่อ2นิ้ว พับลงมาให้เป็นมุมฉาก ด้านนี้พับลงมาเหมือนกันค่ะ ให้เป็นมุมฉาก พับทบครึ่งอีกครั้งค่ะ จะมีสันทบ2ชั้นค่ะ จับชั้นบนขึ้นมา พับมาด้านหลัง ให้เป็นมุมฉากค่ะ ตรงนี้จับเพียงเล็กน้อย พอให้เป็นรอย ได้1กลีบแล้วนะคะ ใช้นิ้วหนีบไว้ค่ะ กลีบถัดไปพับเหมือนกัน นำกลีบที่เราพับแล้วมาซ้อนกันด้านหน้าค่ะ ห่างประมาณ3มิลตรงนี้ให้เท่ากันนะคะ ใช้เข็มเย็บผ้าที่มีขนาดใหญ่นิดนึงค่ะ ด้ายควรเป็นสีเดียวกับงาน เย็บแบบด้นถอยหลังค่ะ เย็บมาด้านหน้าก่อน เย็บย้อนกลับไปด้านหลัง1ฝีเข็มค่ะ ความสูงของกลีบที่เราเย็บประมาณ1นิ้ว เย็บต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาวตามต้องการค่ะ ด้านหลังของงานก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เย็บจนได้ความยาวตามต้องการค่ะ ตัวอย่างยาว9นิ้ว ความกว้างหรือความสูงประมาณ5นิ้วครึ่งค่ะ ด้านล่างเจียนใบตองให้เสมอกัน การเย็บใบตองด้านล่าง จับใบตองด้านนวลหงายขึ้นค่ะ แล้วเรียงซ้อนกันให้เท่าๆกัน ตรงนี้ความพลิ้วของใบตองจะเท่ากันค่ะ ด้านล่างตรงฐานใช้โฟม 1 นิ้ว ตัดกว้าง 2 นิ้ว สวมใส่เข้าไปค่ะ ตรึงด้วยตะปูหมุดโดยรอบค่ะ เราได้แจกันใบตองแบบใหม่อีกหนึ่งแบบแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ